ความลับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ก็คือการเลือกใช้กรดค่ะ ใช้กรดอย่างไร ที่จะนำไปสู่การทำยางก้อนถ้วยที่มีคุณภาพดี ส่วนใหญ่เราก็ใช้กรดตามที่เพื่อนบ้านบอก แล้วก็ถามกัน บางคนก็ถามกันใน Facebook ใช้กรดอะไรดี บางคนก็ถามกันในโลกออนไลน์นั่นแหละค่ะ โดยที่เราไม่รู้ว่าที่มาเป็นอย่างไร ทำไมถึงตอนนี้ต้องมารณรงค์ให้ใช้กรดฟอร์มิกกัน เพื่อนๆสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่า การที่เขาใช้กรดฟอร์มิก แล้วทำให้ยางก้อนถ้วยคุณภาพดี ส่งต่อไปถึงโรงงานอุตสาหกรรมกลางน้ำก็คือการทำยางแท่ง และหลังจากนั้นจากยางแท่งก็ส่งไปสู่อุตสาหกรรมปลายน้ำก็คือการทำล้อรถนี่แหละค่ะ มันจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆ และก็จะมาวันนี้ครูพิศมัยจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับกรดที่ใช้ในการหยอดทำยางก้อนถ้วย แล้วใช้กรดมันจะดีจริงหรือเปล่า มันจะทำให้ยางเนื้อแน่น และก็ดีตามที่ครูพิศมัยบอกหรือเปล่าไหมคะ เดี๋ยวติดตามครูพิศมัยนะคะ ครูพิศมัยสวนยางexpert หรือก็คือดร.Pisamai Chantuma เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยางพาราทำงานกับหน่วยงานระดับชาตินะคะทางด้านยางพาราโดยตรงมา 35 ปี และก็ได้มีโอกาสนำความรู้ประสบการณ์ไปแลกเปลี่ยนในเวทีนานาชาติระดับโลกค่ะ และก็ได้นำความรู้ในระดับโลกกลับมาช่วยพี่น้องชาวสวนยาง แก้ปัญหามากมายเลยค่ะ ครูพิศมัยได้ไปคลุกคลีการทำงานร่วมกับพี่น้องชาวสวนยางตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศไทยนะคะ และได้นำเอาประสบการณ์ในระดับโลกตัวนี้แหละค่ะ มาช่วยแก้ปัญหาให้พี่น้องชาวสวนยางมากมายเลยนะคะ ช่วยทำให้พี่น้องชาวสวนยางมีรายได้เพิ่มค่ะ โดยที่ครูพิศมัยตั้งปณิธานไว้ว่าจะช่วยเหลือชาวสวนยางที่มีความรักและภาคภูมิใจในอาชีพการทำสวนยางได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ เรารักสิ่งไหนเราก็ต้องหารายได้จากสิ่งนั้น สร้างรายได้จากสิ่งนั้น ถึงจะเป็นความรักที่มั่นคงและก็ยืนยาวนะคะ โดยครูพิศมัยได้นำเอาแนวทางการทำสวนยางแนวใหม่มาช่วยในการเพิ่มรายได้ค่ะทำอย่างไรคะ ก็คือนำเอาวิทยาการความรู้การค้นคว้าวิจัยใหม่ๆ มาต่อยอดนะคะ งานเดิมที่เพื่อนๆเราทำอยู่ให้ดียิ่งขึ้น ช่วยให้กระโดดข้ามไปจับเงินล้านได้ไวขึ้นค่ะ การทำสวนยางแนวใหม่มีหลัก3ข้อก็คืออันแรกก็คือเพิ่มรายได้อันที่2ก็คือลดค่าใช้จ่ายอันที่3ก็คือลดการใช้แรงงานในสวนยางเห็นไหมคะสุดยอดไหมคะถ้าใครเห็นว่าสุดยอดช่วยกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูพิสมัยด้วยนะคะแล้วก็ครูพิสมัยขอคนละแชร์2แชร์ค่ะเพื่อจะส่งต่อความรู้ดีๆไปให้กับเพื่อนๆเราที่เขาไม่มีโอกาสเข้ามาฟังในไลฟ์นี้นะคะแต่ว่าถ้าพี่เพื่อนแชร์ไปนะคะเขาจะได้รับฟังแล้วก็อาจจะนำเอาปัญหาตัวนี้ไปใช้ในการแก้ปัญหาชีวิตเขาและเขามีรายได้เพิ่มขึ้นนี่แหละค่ะเท่ากับเราส่งบุญกุศลไปให้ สร้างบุญกุศลที่อันยิ่งใหญ่นะคะ การสร้างบุญสร้างกุศลไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่าการให้ความรู้หรอกค่ะการให้ความรู้คนและให้เขาเอาความรู้ตัวนี้ไปแก้ปัญหาชีวิตแล้วก็ต่อยอดสร้างรายได้นี่แหละค่ะสำคัญที่สุดค่ะช่วยส่งแชร์ให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ และ ขอเสียงชาวสวนยางด้วยค่ะช่วยกดหนึ่งมารัวๆๆให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ กดเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณอารักษ์ค่ะขอบคุณนะคะที่มาเข้าฟังในไลฟ์นี้ค่ะครูพิสมัยก็จะเอาความรู้ดีๆมามอบให้กับพวกเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูพิสมัยกลับมาที่ยางก้อนถ้วยอีกค่ะเพราะว่าอะไรคะ ก่อนยางก้อนถ้วยเนี่ยตอนนี้เป็นที่ที่บริษัทที่เขาทำ ผลิตล้อรถยนต์นะคะเขานั่นเลยว่า เขาขอมาเลยว่าขอให้เมืองไทยนะคะ ในขณะที่เราเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ แต่ว่าไม่ใช่โตแต่ตัวอยากจะให้พวกเรา คุณภาพด้วยค่ะ นอกจากจะผลผลิตเยอะแล้วคุณภาพก็ต้องเป็นเยี่ยมนะคะจะต้องยอดเยี่ยมนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ภูมินะคะขอบคุณค่ะที่เข้ามาในไลฟ์นี้ช่วยกดแชร์ให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ ทีนี้ เขาก็เลยมองว่า ทำอย่างไรยางเราจะได้มีคุณภาพเราก็มาดูค่ะว่าเป็นเพราะอะไร แล้วก็เขาในบริษัทนะคะเขาก็จะมีการวิจัยของเขาด้วยเหมือนกันเพราะเขาทำยางล้อรถนะคะ มูลค่าเขาเป็นล้านล้าน นะคะเป็นล้านล้านบาทนะคะเขาทำเยอะเพราะฉะนั้นไอการวิจัยของเขาก็ต้องทำด้วย และเราก็ได้คำตอบที่ว่าการใช้กรด ที่ดีที่สุดคือกรดฟอร์มิกค่ะ กรดซัลฟูริกไม่ดีเลย เดี๋ยวเพื่อนๆตามมาดูค่ะว่าไม่ดีเพราะอะไรนะคะตอนนี้เราอาจจะมีความรู้สึกว่าการใช้กรดซัลฟูริก กับกรดฟอร์มิกไม่ต่างกันแต่ว่า กรดฟอร์มิกได้ผลผลิตมากกว่านี่แหละค่ะมาดูค่ะเดี๋ยวครูพิสมัยจะนำเอางานวิจัยค่ะของกรมวิชาการเกษตรนะคะมาเล่าให้ฟัง เพื่อนๆหลายคนก็ถามมาว่ามีจริงหรือเปล่างานวิจัยนี้ มีค่ะ เพราะว่าเราเป็นหน่วยงานจากกรมวิชาการเกษตรเขาเป็นหน่วยงานที่เขาวิจัย โดยตรงนะคะแล้วเขาก็พัฒนาเพื่อที่จะเพิ่ม คุณภาพของยางพาราไทยให้ดีขึ้นค่ะ เดี๋ยวมาตามนะคะ ไปสู่ยางกลางน้ำก่อนนะคะก็คือยางแท่ง ยางแท่งเขาเรียกว่ายางที่มาตรฐาน STR ก็คือ Standard Thai Rubber มาตรฐานยางไทยนะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่เขาใช้ทั่วโลกแต่ว่าแต่ละประเทศก็จะมีชื่อเรียกของประเทศตัวเองเพื่อที่จะ เป็นเอกลักษณ์ให้รู้ว่ายางแท่งเนี่ยมาจากประเทศไหนนะคะถ้าเป็น SMR M ตัวกลางนะคะถ้าเป็น T ก็ Thailand ใช่ไหมคะ M ก็คืออะไรคะใครตอบได้บ้าง M ก็คือมาเลเซียค่ะนี่แหละค่ะ เรา ตรงนี้เราต้องกลับมาดูค่ะการใช้คุณยางถ้วยคุณภาพแย่นะคะ อันนี้ทำให้มีต้นทุนสูงค่ะ ทำให้การผลิตยางแท่งนะคะที่จะไปเป็นตัวเชื่อมกลางเป็นข้อตรงกลางที่จะนำไปสู่ยางล้อรถยนต์นะคะ เขามีปัญหาตรงที่ว่า ต้นทุนสูงค่ะ ต้นทุนสูงเพราะว่า สูญเสียเวลาและก็พลังงานค่ะในการที่จะ กำจัดสิ่งสกปรกค่ะในการที่แยกสิ่งสกปรกออกไปเสียทั้งเวลาด้วยค่ะแทนที่จะใช้เวลาสั้นๆเพราะตอนนี้ ในระบบอุตสาหกรรมเขาพยายามที่จะลดการใช้เวลาให้สั้นลง เพื่อที่จะประหยัดเวลาและก็ประหยัดพลังงานค่ะ พวกสิ่งสกปรกต่างๆที่ติดมากับวัตถุดิบเราไม่รู้หรอกว่าอย่างก้อนถ้วยที่เราทำนะคะบางทีเราก็เอาเศษยางที่เราลอกจากหน้ายางหย่อนลงไปในถ้วย บางคนนะคะเอา เศษไม้เศษเปลือกยางนะคะที่กรีดนะคะเอาใส่ไปในถ้วย นี่ค่ะเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะหวังจะเพิ่มน้ำหนัก แต่ว่ารู้ไหมคะว่าเขาต้องใช้เวลานานในการที่จะไปแยกตรงนี้ บางคนบอกว่าเป็นเรื่องของโรงงานไม่เกี่ยวกับสวน อันนี้ค่ะเกี่ยวโดยตรงเลยค่ะเพราะต่อไปนะคะ ระบบคุณภาพระบบมาตรฐาน ที่เขากำลังทำตอนนี้นะคะต่อไปเขาจะไล่กลับมาได้เลยว่าไอ้ยางรถนี้มาจากพ่อค้ารายไหน แล้วให้พ่อค้ารายนั้นไปไล่บี้ชาวสวนนะคะว่ามาจากชาวสวนคนไหนนี่แหละค่ะเราสามารถสืบได้เลยนะคะว่าไอ้ยางที่ออกมาที่มาขายที่คุณภาพแย่เนี่ยมาจากสวนไหน แล้วมันก็จะส่งผลกับเรายังไงคะ ทำให้ ยางเราถูกกดราคาขายราคาไม่ได้ดีนะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คืออาจจะไม่ซื้อเราก็ได้ค่ะเพราะว่าคุณไม่มีความซื่อสัตย์ คุณทำแบบมักง่ายอย่างเงี้ย เขาเสียเวลามากกว่าสู้เขาตัดคุณออกไปเลยดีกว่านะคะ ทีนี้ เมื่อกำจัดสิ่งสกปรกออกไปแล้วมันใช้เวลานาน ก็เลยต้องกลับมาที่ยางก้อนถ้วยอีกกลับมาที่สวนดูสิคะ แทนที่เราจะไปถึง โรงงานกลางน้ำก็คือทำยางแท่งให้คุณภาพดีเรายังต้องย้อนกลับมาที่สวนยางเราอีกค่ะเพราะอะไรคะเพราะมันมีปัญหานะคะ ยางก้อนถ้วย เราก็เลยต้อง กลับมาดูค่ะ ที่สำคัญตอนนี้นะคะก็จะเน้นการใช้กรด2ชนิดนะคะก็คือกรด ฟอร์มิกแล้วก็กรดซัลฟูริกค่ะ อันนี้ก็ทำให้ เนื้อยางแตกต่างกัน จริงหรือเปล่าคะ เรามาดูค่ะ บางคนบอกว่ากรดทั้งสองชนิดเนี่ย มันต่างกันเพราะว่าการใช้กรดซัลฟูริกจะทำให้เนื้อยางแน่นแล้วก็ได้เนื้อยางมากกว่า แต่งานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรค่ะไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ ให้ปริมาณเนื้อยางแห้งไม่ต่างกันค่ะแต่ต่างกันที่ผลผลิตนะคะ ทีนี้ มาดูที่ราคาค่ะ ราคาของ กรดซัลฟูริกเนี่ย จะมีราคาแพงกว่า กรดซัลฟูริกเนี่ยจะมีราคาแพงกว่าหน่อยนึง เราเห็นแล้วเราจะบอกว่าโอ้แพงกว่าเยอะเลย สู้กรดซัลฟูริกไม่ได้เพราะว่ากรดซัลฟูริก ราคาไม่เท่าไหร่ค่ะถูกนะคะที่เขาขายเป็นแพ็คๆตามร้านนะคะเหมือนใส่ขวดน้ำไว้สีขาวขุ่นนะคะ แต่ว่าถ้าเรามาดูนะคะว่าเวลาเราไปเจือจางแล้ว เพราะว่ากรดที่ใช้ทำยางก้อนถ้วยที่ดีนะคะความเข้มข้นจะอยู่ที่ 2-4% นะคะ ก็กรดฟอร์มิกนะคะพอมาเจือจางแล้วจะได้ปริมาณเยอะมาก พอคิดถึงต้นทุนนะคะเมื่อเจือจางแล้วราคาไม่ต่างกันค่ะพอๆกับกรดซัลฟูริกค่ะตรงนี้แต่ได้คุณภาพมากกว่า เพื่อนๆเห็นไหมคะว่า ความแตกต่างกันตรงนี้ ให้เห็นความเริ่มเห็นชัดนะคะ การใช้กรดฟอร์มิกนะคะจากงานวิจัยด้วยซ้ำเขาบอกว่าถ้าใช้กรดฟอร์มิกแล้วในช่วงที่เริ่มแรกเนี่ย เนื้อจะแข็งแน่นกว่า ของกรดซัลฟูริกเนี่ยเราไปดูนะคะมันจะเป็น เหมือนกับมีฟองอากาศแล้วก็เวลาบีบนะบีบก็จะนิ่มมากเลยนะคะจะเห็นเลยค่ะว่าการใช้กรด มีความสำคัญนะคะเดี๋ยวครูพิศมัยจะให้ดูรูปนะคะที่ใช้กรดซัลฟูริกนี่ พอไปบีบแล้วเนื้อจะนิ่มแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเราดูที่น้ำเซรั่มน้ำเซรั่มจะเป็นสีขาวขุ่น เพราะว่ายังมีเนื้อยางที่ติดอยู่ในน้ำเซรั่มค่ะเขาจับตัวไว้หมด ก็เป็นขวดแก่ก็เลยทำให้เราสูญเสียน้ำยางตัวนี้นะคะแล้วก็กลิ่นเหม็นด้วย นี่ค่ะเพื่อนๆชาวสวนยางที่เขาถามครูพิสมัยมานะคะว่า ครู ยางก้อนถ้วยกลิ่นเหม็นมากเลยโอ้ยเหม็นแล้วก็เลยต้องเอาไอ้ กากน้ำตาลมาผสมเพื่อที่จะลดกลิ่นอย่างเงี้ย ใช่ค่ะคุณลดกลิ่นได้แต่ว่า สิ่งสกปรกค่ะในยางก้อนถ้วยมากกว่าค่ะนี่แหละค่ะครูพิศมัยถึงได้มาห้ามใช้กากน้ำตาลห้ามใช้น้ำส้มควันไม้ห้ามใช้สารชีวภาพ น้ำหมักชีวภาพมาใส่นะคะเพราะมันสิ่งสกปรกค่ะ ยางแท่งที่เขาไปทำเนี่ยเขาเน้นมากว่า ยางเกรดต่างๆนะคะที่จะระดับดีเนี่ยจะต้องมีปริมาณสิ่งสกปรกน้อยค่ะอย่าให้มีสิ่งสกปรกอยู่นะคะตรงนี้ มันก็จะมีผลต่อยางก้อนถ้วยของเรานะคะต่อไป จะมียิ่งต่อไปนะคะถ้าเขาสามารถที่จะสืบค้นไปถึงสวนได้ ต่อไปเนี่ยเขาสามารถที่จะนั่นได้เลยว่า กำหนดเลยว่ายางจะต้องทำแบบนี้แล้วก็ออกมา ให้เขานะคะเพื่อเขาจะได้ลดต้นทุนลดแรงงานได้ แต่เขาจะให้ราคาเพิ่มขึ้น อย่างตอนนี้ค่ะ เริ่มมีแล้วนะคะว่าที่เขานำร่องอยู่นะคะ ตามที่กลุ่มสหกรณ์ต่างๆนะคะที่เขาจะทำยางเครปนะคะเขาจะบอกมาเลยว่าเขาจะได้ยางก้อนถ้วย 4 มีด หรือว่า 6 มีดแต่จะต้องใช้กรดฟอร์มิกค่ะไม่ใช้กรดซัลฟูริกนะคะถ้าใช้ซัลฟูริกไม่ได้ค่ะ เพราะว่ากรดซัลฟูริกเนี่ย เมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วเราจะเห็นว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ค่ะที่ผลิตยางล้อรถยนต์เขาออกมาบอกเลยว่าขอร้องอย่างหนึ่ง ให้เกษตรกรไทยใช้กรดฟอร์มิกค่ะห้ามใช้กรดซัลฟูริกเด็ดขาดเดี๋ยวมาดูว่าเป็นเพราะอะไร เพื่อนๆ get ไหมคะตรงนี้ เนี่ยค่ะความรู้พรีเมียมเลยถ้าเรารู้ตรงนี้นะคะเราสามารถผลิตยางที่คุณภาพดีแล้วก็ต้นทุนก็ไม่สูงด้วย เราก็ไปขายได้แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มรายได้ได้นะคะ ที่เราไม่ให้ใช้กรดซัลฟูริกเพราะอะไรคะเพราะซัลฟูริกเนี่ยเขาทำมาจากสารตัวหนึ่งเรียกว่าซัลเฟอร์ ไอ้ซัลเฟอร์เนี่ยแหละค่ะตัวนี้สำคัญเวลาไป โดนกับน้ำมันก็จะกลายเป็นแก๊สไข่เน่าค่ะมันก็จะเหม็นนี่แหละค่ะที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็น มันมีซัลเฟอร์ที่เป็นส่วนประกอบ ในยางนะคะทีนี้พอเป็นซัลเฟอร์มีอยู่เยอะ เวลาเขาเอาไปเข้ากระบวนการผลิตนะคะตอนที่เป็นทำยางแท่งนะคะที่ตรวจสอบอาจจะไม่เจออะไรมาก ค่าต่างๆอาจจะดีแต่ความสกปรกแค่นั้นแหละที่มาก แต่ว่าพอไปเข้ากระบวนการทำยางล้อรถนะคะจะเห็นชัดเลยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเวลาเราไปผสมสารเคมีผสมสารอะไรต่างๆเนี่ย มันจะ เห็นได้ชัดเลยว่า ยางที่ใช้ จากกรดซัลฟูริกนะคะ เวลาผสมสารมันจะไม่เข้ากันดีมัน จะแบบว่าทำให้ยางออกมาละบางทีก็แข็งกระด้างบางทีก็ย้วยไม่เหมาะสำหรับการไปทำยางล้อรถนะคะ จึงเป็นที่มาว่า เขาก็เลยไม่อยากจะได้นะคะ ทีนี้เราก็เลยต้องกลับมาค่ะในเมื่อผู้ใช้เขาใช้ไม่ได้ก็ต้องกลับมาที่สวนเรามารณรงค์อย่างหนักนะคะให้ความรู้กับเพื่อนๆชาวสวนยางว่า ในการที่เราใช้ กรดซัลฟูริกนะคะทำยางก้อนถ้วยเนี่ยมันไม่ดีและที่เราเข้าใจผิดๆมาบอกว่าถ้าใช้กรดฟอร์มิกเนี่ย มัน จับตัวช้าทำให้เสียเวลาหรือบางทีฝนตกไม่ทันฝนนะคะ แล้วก็ต้องใช้ปริมาณเยอะ จริงๆแล้วจากงานวิจัยนะคะไม่ ได้ใช้เวลานานกว่ากรด ซัลฟูริกเลย เราคนแต่ว่าเราต้องคนมากกว่านิดนึง และอีกอย่างนึงก็คือน้ำยางจับตัวดีนะคะไม่มีกลิ่นเหม็น แล้วก็เป็นยางที่ไม่มีพวกสารซัลเฟอร์ต่างๆนะคะเวลาไปขึ้นรูปทำยางล้อรถ ก็จะทำให้ได้ยางล้อรถที่มีคุณภาพค่ะ และทีนี้ ต่อไปนะคะเขาจะบอกมาเลยถ้าใครใช้สวนใครใช้กรดฟอร์มิกเขาก็จะเพิ่มให้ เพิ่มเงินให้กิโลกรัมละ50 ตังค์หรือว่า1 บาทก็แล้วแต่แต่ว่าถ้ารวมกันปริมาณเยอะๆเราก็ได้เงินเพิ่มขึ้นเยอะนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ get ไหมคะตรงนี้ใคร get ช่วยพิมพ์ get มาให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ เป็นแค่ความรู้แค่บางส่วนแค่นั้นนะคะที่ครูพิสมัยนำมาให้ถ้าใครอยากเรียนโรงเรียนลึกๆนะคะสามารถไปลงคอร์สกับครูพิสมัยได้ค่ะก็คือคอร์สเทคนิคขั้นเทพทำยางก้อนถ้วยคุณภาพ ให้รายได้เพิ่มค่ะ ครูพิสมัย ตั้งใจมากเลยนะคะที่ทำคอร์สนี้เพราะอยากจะให้เพื่อนๆคนไทยของเรานะคะชาวสวนยางไทยเนี่ยสามารถทำยางที่มีคุณภาพแล้วก็นอกจากจะเพิ่มผลผลิตและ เพิ่มคุณภาพก็จะนำไปสู่การเพิ่ม รายได้ค่ะ3เพิ่มนะคะ3เพิ่มกับ1ลด คือลดความสูญเสียค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวในคอร์สครูพิสมัยนะก็จะมีหัวข้อต่างๆ ก็ในหลักสูตรนะคะก็จะอันแรกก็คือเราจะต้องมี mindset นะคะหรือว่าทัศนคติในการ ทำยางก้อนถ้วยทำยังไงเราจะเพิ่มรายได้จากสวนยางเราได้ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าสวนยางของเราเนี่ยแต่ละคน มุมมองแต่ละคนที่มองกับสวนยางต่างกันบางคนก็มองสวนยางเป็นภาระนะคะเป็นภาระที่จะต้องแบกเบื่อจังเลยไม่อยากทำปวดหัวเดี๋ยวคนกรีดยางเดี๋ยวขายยางเดี๋ยวคนขโมยยางไปเดี๋ยวคนงานก็ลาออก เป็นภาระทุกอย่างค่ะทุกอย่างเป็นภาระ แล้วคุณเป็นภาระคุณก็เลยไม่ใส่ใจที่จะเพิ่มรายได้กับสวนยาง ในขณะที่อีกคนหนึ่งก็มองสวนยางว่าโอ้โห สวนยางเนี่ยเป็นสมบัติอันล้ำค่าของเขาอันนึงที่จะสามารถสร้างรายได้ให้เขา ดูสิคะว่ารายได้เขามาจากไหน รายได้จากการกรีดยาง เขามีน้ำยางไปขายยาง และเขาได้รายได้ประจำทุกเดือน นี่แหละค่ะ เป็น passive income โดยที่เขาสร้างระบบขึ้นมา ซึ่งครูพิสมัยจะสอนวิธีการสร้างระบบค่ะ ระบบการตรวจควบคุมการทำสวนยาง ทำอย่างไรให้คนกรีดยาง ถ้าเขาทำตามที่เรา ออกแบบไป เขาจะสามารถทำยางได้ตามนั้นตลอดนะคะ เหมือน นึกออกไหมคะ เหมือนกับ ร้านที่เขาขาย ที่เขาเป็นแฟรนไชส์ค่ะ ขายอาหารอย่างเงี้ยเขามีมาตรฐาน จะต้องทำตามแบบนี้ เพราะฉะนั้นทุกร้านที่ไปทำก็จะได้มาตรฐานตามนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ครูพิสมัยจะสร้างระบบมาตรฐานให้นะคะ ระบบมาตรฐานในการที่ทำยางให้ได้คุณภาพดีนะคะ แล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น เห็นไหมคะ เก็ตไหมคะ นอกจากจะเป็นรายได้แล้ว เราก็ยังเป็นรายได้ passive income แล้วก็สามารถส่งต่อทรัพย์สมบัติตรงนี้ไปให้กับ ลูกๆเราได้ค่ะ ลูกๆก็รักเราใช่ไหมคะ เพราะว่าเรามีทรัพย์สมบัติ ที่ดินจากที่ราคาไม่เท่าไหร่ พอมาปลูกยางก็เพิ่มมูลค่าได้เยอะ และนอกจากนั้น พอยิ่งเรา กรีดยางไป เวลาเราโค่นยาง เรายังขายไม้ยางได้ค่ะ ไม้ยางเนี่ยเป็นผลพลอยได้ ก็คือเป็น by product ของเราเนี่ยค่ะ สามารถสร้างรายได้เราได้ตลอดนะคะ ถ้าเรารักเขานะคะ เรารักสิ่งไหน สิ่งนั้นก็จะดีนะคะ เพราะเราจะใส่ใจดูแลเขานะคะ ดูแลเขา ลองดูสิคะว่าต้นยางนะคะ เราดูว่าโอ้ เรารักต้นยางมากเลย เราอยากจะบำรุงเขา ใส่ปุ๋ยให้เขา ดูแลเขา ดูควบคุมให้คนงานเขาสามารถที่ปฏิบัติกับต้นยางได้ดี ไม่ทำให้ต้นยางเสียหาย ไม่กรีดยางเสียหาย อันนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะมีรายได้ที่ยั่งยืนค่ะ รายได้เพิ่มขึ้นและก็ยั่งยืนด้วยค่ะ เดี๋ยวขอทักทายนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแชมป์ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาช่วยแชร์ให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ แล้วก็ที่2ครูพิสมัยจะสอนระบบ การทำยางก้อนถ้วยค่ะ ทำอย่างไรให้ยางก้อนถ้วยคุณภาพดี ผลผลิตเพิ่มขึ้น นี่ค่ะ หลายๆคนบอกว่า จะทำอย่างไรดี เพราะว่าก็ทำมาก็สวยดีอยู่ แต่ทำไมเวลาไปขาย ถึงโดน ราคาได้ราคากดราคาได้ราคาไม่เท่ากับเพื่อนบ้านอย่างนี้นะคะ อันนี้มาดูนะคะว่าอย่างก้อนถ้วยนะคะ ที่เราทำเราก็จะมีเทคนิคการทำการเลือกใช้กรดเราใช้กรดอะไร ไม่ว่าจากการคนน้ำกรดการเจือจางกรดให้เหมาะสมนะคะ ไม่ให้มันกรดแก่เกินไป หรือว่ากรดอ่อนเกินไปค่ะ บางคนนะคะ เห็นว่ายางไม่ค่อยออกเลยไม่ใช้กรด ปรากฏว่าก้อนยางแข็งกระด้างนะคะตรงนี้อันนี้ก็ไม่ดีนะคะ ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ ถ้าใครมาเรียนรู้กับครูพิสมัย ครูพิสมัยจะสอนให้ค่ะ แล้วก็หัวข้อที่3 หลายๆคนไปซื้อกรดตามท้องตลาด เราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นกรดอะไร แล้วก็ใช้มาเขาบอกว่าเป็นตราสัตว์ต่างๆนะคะสีเท้านะคะตาสีเท้าบ้างตานกบ้างเงี้ยดีเราก็ไปใช้แต่เราไม่รู้ว่าเป็นกรดอะไร แล้วก็ไม่ได้อ่านฉลากให้ดีด้วย เนี่ยครูพิศมัยจะสอนวิธีการตรวจเช็คนะคะว่าอันไหนกรดฟอร์มิกอันไหนไม่ใช่นะคะตรงนี้ต่อไปเราก็จะใช้กรดที่ถูกต้องคือกรดฟอร์มิกนะคะในการทำยางก้อนถ้วย หน้าที่ 4 ก็คือ การเพิ่มผลผลิตและคุณภาพค่ะตรงนี้การลดความสูญเสียต่างๆนะคะครูพิศมัยจะสอนวิธีการที่ทำยางก้อนถ้วยอย่างไร ไม่ให้ เกิดมลภาวะเกิดกลิ่นเหม็นหรือว่า น้ำเซรั่มเนี่ยไปทำอันตรายกับต้นยางนะคะตรงนี้ปัญหาสิ่งแวดล้อมนี่สำคัญนะคะต่อไปนะคะเขาจะออกกฎหมายให้มาเด็ดขาดเลยเพราะตอนนี้ทุกคนมาใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตัวนี้นะคะเราจะทำอย่างไรเราถึงจะได้ ในขั้นตอนในกระบวนการแบบนี้ทำยังไงเราจะให้ ผลผลิตดีขึ้นคุณภาพยอดเยี่ยมนะคะตรงนี้ถ้าใครสนใจตามมาเรียนกับครูพิศมัยนะคะ และยังไม่พออันที่ 5 คือครูพิศมัยจะสอนการตลาดค่ะ ขายยางอย่างไรให้ได้ราคาเพิ่มนะคะการตลาดนี่สำคัญค่ะเราต้องรู้เขารู้เราเราถึงจะรบชนะนะคะเห็นไหมคะสุดยอดไหมคะคอร์สที่ครูพิศมัยนำมาให้นะคะสำหรับคอร์สนะคะ ในราคาคอร์สนี้ เทคนิคขั้นเทพในการทำยางก้อนถ้วยคุณภาพดีอันนี้ ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าใครที่เข้ามาในคอร์สนี้ครูพิศมัยจะให้ราคาเปิดตัวค่ะหรือราคา Early Bird จะอยู่ที่ 2,900 บาทค่ะ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าแพงนะคะแต่จริงๆแล้ว ราคานี้เป็นราคาที่ ไม่แพงเลยค่ะถ้าคิดเทียบกับรายได้ที่เราจะได้มาค่ะ คิดดูสิคะว่า ในหัวข้อที่ครูพิศมัยบอกมานะคะเราสามารถลดต้นทุนการผลิตได้เราสามารถเพิ่มรายได้เพิ่มผลผลิตได้ตรงนี้นะคะ เรากรีดยางไม่กี่ครั้ง ทำยางก้อนถ้วยขายยางก้อนถ้วยไม่กี่ครั้งเราก็ได้คืนทุนแล้วกับค่าคอร์สที่เราเรียนนะคะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพงคิดดูสิคะว่าเราไปหลงใช้สิ่งต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องที่จะทำให้ผลผลิตยางเพิ่ม แถมบางครั้งไปทำให้ต้นยางเสียหายอีกต้นยางเสื่อมโทรมอีกนี่แหละค่ะ เราสูญเสียไปเพราะความไม่รู้เยอะแยะค่ะ เยอะกว่านี่นะคะเยอะกว่าเงินที่ ค่าคอร์สที่มาโรงเรียนนะคะ และคิดดูสิว่าถ้าเพื่อนๆได้นำเอาความรู้ตรงนี้ไปเอาระบบการทำยางก้อนถ้วยไป ที่ถูกต้องทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นคุณภาพดีขึ้น เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้อีก10 ปี 20 ปีได้อย่างโอ้โหมโหฬารเลยนะคะ นี่แหละค่ะที่ความรู้ที่ครูให้มาถ้าใครอยากจะลงเรียนนะคะสามารถพิมพ์จองใต้คอมเมนต์นี้ได้ค่ะครูพิศมัยจะให้ราคาพิเศษนะคะ และสำหรับคนที่อยากเรียนแต่ มาเฝ้าฟังตอนหลังบางคนก็จะบอกโอ๊ยตายเสียดายจังเลยผิดหวังเพราะว่าไม่ได้เข้ามาในไลฟ์นี้ทำอย่างไรจะได้ราคานี้ ไม่ยากค่ะครูพิศมัยจะให้ ลงชื่อนะคะจนถึงเวลาเที่ยงคืนนะคะ ให้เวลาถึงเที่ยงคืนวันนี้ค่ะและครูสมัยจะให้แอดมินติดต่อไปนะคะ เพียงแค่คุณพิมพ์จองแค่นั้นเองค่ะคุณก็จะได้มาเจอกับครูพิศมัยค่ะ ครูพิศมัยก็จะให้ เหมือนกับเป็นที่ปรึกษาให้เพื่อนๆด้วยนะคะที่มีปัญหาอะไรก็สามารถปรึกษาคุยกันได้ค่ะ และ คอร์สนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะตั้งใจจริงๆค่ะที่อยากจะพัฒนาตัวเองพัฒนาสวนยางให้รายได้เพิ่ม เพื่อที่จะผลิตยางคุณภาพดีขายยางได้ราคาดีมีรายได้เพิ่ม อันนี้คุณคิดถูกแล้วค่ะคุณมาโรงเรียนกับครูพิศมัยได้ค่ะ เพราะครูพิศมัยจะจับมือทำเลยนะคะ แต่สำหรับคนที่ ไม่เหมาะสมกับสำหรับคนที่มีความคิดว่า โอ้เรียนไปยังไงครูพิศมัยอะไรมาสอนไอ้สิ่งที่ทำมาถ้ามันไม่ดีจริงมันไม่อยู่มานานๆหรอก ครูพิศมัยจะบอกให้นะคะความรู้ที่ถ่ายทอดมา บางครั้ง ในสิ่งที่ต้นทางกับปลายทางน่ะ มันเพี้ยนไปได้ ก็เลยทำให้สิ่งที่ได้รับ มาถึงได้ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้น การที่เราได้มาคอร์สเช็ค คือได้มาตรวจสอบกันได้มาเรียนกับครูพิศมัยคุณสามารถที่จะถามได้ ว่าทำไมทำไมทำไม คุณจะได้รู้ไงคะ ว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ทำไมถึงทำอย่างนั้นทำไมต้องใช้กรดฟอร์มิกทำไมถึงจะต้อง ทำยางอย่างไรไม่ให้มันกลิ่นเหม็น นี่แหละค่ะถ้าคุณมาโรงเรียนกับครูพิศมัยตรงนี้คุณจะได้นะคะ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่อยากทำคุณไม่อยากจะเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนไปก็แค่นั้นแหละขายยางก็ได้ราคาไม่ดี นี่แหละค่ะอันนี้คุณไม่เหมาะสมนะคะอันนี้ไม่เหมาะสมกับคุณนะคะ อย่าลืมนะคะใครสนใจที่จะลงเรียนสามารถจะลงคอร์สได้เลยค่ะครูพิศมัยก็จะ ให้คำแนะนำเราก็จะมี เปิดให้พวกเรามาเจอกับครูพิศมัยที่จะได้พูดคุยกันนะคะ เห็นไหมคะว่าคอร์สนี้สุดยอดไหมเพราะคอร์สนี้ครูพิศมัยจะมีทั้งออนไลน์แล้วก็เรามาพบปะพูดคุยกันเล่าให้ครูพิศมัยฟังครูพิศมัยจะโค้ชให้คุณเลยนะคะจะเป็น coaching ให้คุณเลยว่าทำสวนยางอย่างไรที่จะ จับเงินล้านได้นะคะ อย่าลืมพิมพ์จองจนถึงเที่ยงคืนนะคะ คิดถึง สวนยางแนวใหม่ คิดถึงครูพิสมัยสวนยาง expert ค่ะ